สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูไอซ์กันอีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกและการลบจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องนี้กันเนาะเดี๋ยวเรามาทบทวนก่อนนะคะเรื่องจำนวนตรงข้ามเนาะสมมุติตอนแรกครูบอกว่าอะไรจำนวนตรงข้ามสมมุติครูให้ a เป็นจำนวนเต็มบวกถ้าตรงข้ามจำนวนเต็มบวกต้องเป็นจำนวนเต็มอะไรลูกเต็มลบนั่นเองก็จะใส่เป็นลบ a โอเคไหมอ่ะเช่นเดี๋ยวมายกตัวอย่างเนาะเพื่อไม่ให้งงกันนะคะ เช่นครูบอกว่าห้าจำนวนตรงข้ามของห้าคืออะไรเราก็ต้องไปดูก่อนนะคะว่าห้าเป็นจำนวนเต็มบวกหรือลบเอ่ย เต็มบวกเพราะฉะนั้นถ้าจำนวนตรงข้ามก็ต้องต้องเป็นจำนวนติดลบใช่ไหมมันก็ต้องตอบเป็นอะไรลูกลบห้านั่นเองทันไหมคะอืมอันนี้เป็นตรงข้ามนะอ่าครูเขียนให้ ต่อไป ถ้าเป็นลบสองถ้าครูจะเปลี่ยนจำนวนเต็มลบสองไปเป็นจำนวนตรงข้าม อ่ะเราก็ต้องไปดูก่อนลบสองเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบลูกเต็มลบใช่ป่ะถ้าตรงข้ามก็จะต้องเป็นเต็มบวกเพราะฉะนั้นก็ตอบเป็นสองนั่นเองโอเคไหมคะอ่าเดี๋ยวเราไปต่อเนาะ อ่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนเรื่องการบวกนะคะซึ่งวันนั้นเราเรียนกันไปเราจะมีการบวกทั้งหมดสามแบบนะคะนั่นคือจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวกนะคะแบบนี้เราบวกกันอยู่แล้วเนาะเป็นอยู่แล้วเราก็บวกกันได้เลยโอเคไหมอืมต่อมาจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะถ้าลบบวกกับลบแบบนี้หมายความว่าให้นำค่าสมบูรณ์ของแต่ละตัวเนี่ยค่ะสองตัวนี้มาบวกกันนะคะแล้วตอบเป็นจำนวนติดลบนั่นเองเนาะในกรณีที่สามนะคะก็คือจำนวนเต็มบวกบวกกับเต็มลบหรือเต็มลบบวกกับเต็มบวกนั่นเองนะคะในกรณีสองกรณีนี้เป็นรวมกันเลยเนาะก็คือให้นำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าลบค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่านั่นเองนะคะแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือลบนะคะตามค่าสมบูรณ์ที่มากกว่านั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นเรียนจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะถ้าใครสงสัยให้ย้อนกลับไปดูครั้งก่อนเนาะอืม ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องนี้กันเลยดีกว่าเนาะคือการลบจำนวนเต็มนั่นเองนะคะเวลาเราจะลบจำนวนเต็มนะลูกเราจะมีสองตัวนะคะก็คือตัวแรกตัวนี้เขาจะเรียกว่าตัวตั้งนะคะลบด้วยตัวหลังก็คือตัวลบนั่นเองเนาะหรือถ้าครูจะเปลี่ยนเครื่องหมายลบตรงนี้นะคะจะได้เป็นตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนั่นเองนะคะหรือครูยกตัวอย่างตรงนี้มาให้แล้วเนาะเช่น a ลบ b ใช่ไหมครูจะเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบตรงนี้ให้เป็นบวกเพราะนั้นถ้าเปลี่ยนลบเป็นบวกก็จะเป็น a บวกกับลบ b ซึ่งลบ b ตัวนี้เป็นจำนวนตรงข้ามตรงตรงข้ามของอะไรลูก b นั่นเองโอเคไหมตอนนี้ครูลิ้นรัวมากเลย <laughs> อ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเนาะครูขึ้นก่อนว่าเดี๋ยวตัวอย่างนี้จะเป็นการลบจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะมาดูข้อที่หนึ่งกันเนาะลูกข้อที่หนึ่งบอกว่าอะไรลูกเจ็ดลบอะไรคะเจ็ดลบสามสังเกตไหมเจ็ดเป็นจำนวนเต็มบวกลบกับสามก็เป็นจำนวนเต็มอะไรลูกเต็มบวกนั่นเองถ้าปกติแบบนี้เราแอบคิดในใจได้เลยปะ ได้เลยสิใช่ไหมเพราะว่าตัวข้างหน้ามีค่ามากกว่าตัวข้างหลังเราสามารถทำไมลบกันได้แต่มาดูวิธีทำของครูไอกันดีกว่าเนาะอืมถ้าคิดอย่างนั้นได้ก็คิดเลยเนาะแต่เดี๋ยวเรามาดูของครูไอก่อนนะคะเช่นครูไอบอกว่าเจ็ดลบสามอืมถ้าครูไอจะเปลี่ยนเครื่องหมาย ลบตรงนี้เปลี่ยนเป็นบวกก็จะเป็นเจ็ดบวกด้วยต้องเป็นอะไรลูกจำนวนตรงข้ามของสามก็คืออะไรคะลบอะไรคะลบสามนั่นเองทันไหมอืมและคราวนี้เฮ้ยคุณคุณไหมจำได้ปะเจ็ดบวกด้วยลบสามเฮ้ยใช้หลักการอะไรลูกหลักการบวกใช่ไหมจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบบอกแล้วให้หาอะไรลูกค่าสมบูรณ์ของจำนวน เจ็ดเต็มบวกก่อนก็ได้เป็นค่าสมบูรณ์ของเจ็ดได้เจ็ดโอเคปะค่าสมบูรณ์ของลบสามได้สามจำได้ไหมจากนั้นให้นำค่าสมบูรณ์สองตัวเนี้ยมาลบกันแต่เอาค่ามากลบค่าน้อยก็ได้เป็นเจ็ดลบสามเท่าไหร่คะได้เป็นสี่ทันปะจากนั้นเราก็ไปดูตอบเครื่องหมายบวกหรือลบให้ไปดูค่าสมบูรณ์อันไหนมากกว่าระหว่างเจ็ดกับสามคือเจ็ดใช่ไหมลูกเพราะนั้นเจ็ดมากกว่าเราก็ไปดูข้างในค่าสมบูรณ์ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบลูกเป็นบวกเพราะนั้นเราก็ตอบอะไรคะบวกสี่นั่นเองทันไหมเอ่ย อ่ะถ้ายังไม่ทันเดี๋ยวเรามาดูข้อสองกันโอเคปะข้อสองบอกว่าอะไรลูกห้าลบกับสิบสองเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนเครื่องหมายบวกตรงนี้เปลี่ยนเป็นอะไรลูกเป็นลบสังเกตอะไรไหมลูก อะไรตัวหน้าห้ามีค่าน้อยกว่าสิบสองเฮ้ยไว้ปกติถ้าตัวหน้าใช่ปะน้อยกว่าตัวหลังเราจะลบไม่ได้นี่ใช่ไหมเฮ้ยแต่เนี่ยเราลบได้เดี๋ยวเรามาดูกันโอเคปะอ่ะเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนลบเป็นบวกก็จะได้เป็นห้าบวกด้วยอะไรคะจำนวนตรงข้ามของสิบสองจำนวนตรงข้ามของสิบสองคือลบอะไรลูกสิบสอง ทันปะเฮ้ยจากนั้นเข้า หลักการบวกที่เป็นจำนวนเต็มบวกอันนึงบวกกับจำนวนเต็มลบอันนึงใช่ปะเพราะนั้นหาค่าสมบูรณ์อ่ะค่าสมบูรณ์ของลบเอ้ยค่าสมบูรณ์ของห้าได้เท่าไหร่คะ ได้เป็นห้าทันปะต่อมาค่าสมบูรณ์ของลบสิบสองได้เท่าไหร่ลูกได้สิบสองโอเคปะจากนั้นนำค่ามากลบค่าน้อยใช่ปะค่านี้หมายถึงค่าสมบูรณ์นะที่เราหามาก็เอาสิบสองลบอะไร สิบสองลบ ห้าทันปะได้เท่าไหร่เอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกได้เจ็ดแต่คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเครื่องหมายจะตอบเป็นบวกหรือเป็นลบนะคะให้ไปดูค่าสมบูรณ์อันไหนมากกว่าที่เราหามาสิบสองกับห้าก็คือสิบสองเพราะฉะนั้นดูในค่าสมบูรณ์ สิบสองเป็นบวกหรือลบลูกเป็นจำนวนติดลบเพราะฉะนั้นคำตอบเราก็ต้องติดอะไรคะติดลบเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นลบอะไรลูกลบเจ็ดโอเคปะอ่าโอเค ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันข้อสามเลยดีกว่าเนาะข้อสามบอกว่าอะไรลูกสามสิบห้าลบยี่สิบเอ็ดไว้บอกแล้วว่าเฮ้ยถ้าตัวข้างหน้ามีค่ามากกว่าตัวข้างหลังสามารถลบได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ลบสามสิบห้ากับยี่สิบเอ็ดลบได้เท่าไหร่เอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้สิบสี่นั่นเองอันนี้ลบได้เลยเนาะอืมโอเคปะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สี่กันดีกว่าเนาะข้อที่สี่บอกว่าอะไรลูกสิบสี่ลบกับสี่สิบเอ็ดใช่ปะสิบสี่ลบกับสี่สิบเอ็ดเฮ้ยตัวข้างหน้ามีค่าทำไมน้อยกว่าตัวข้างหลังลบยังไงอะลบแบบครูไอซ์สิคะใช่ปะก็คือเปลี่ยนจากลบตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นบวกอ่าก็จะเป็นสิบสี่บวกสี่บวกอะไรลูกถ้าบวกใช่ปะเปลี่ยนลบเป็นบวกเพราะนั้นตรง ต้องบวกกับตัวตรงข้ามของสี่สิบเอ็ดก็คือลบอะไรลูกลบสี่สิบเอ็ดทันไหมอืม โอเคจากนั้นเราก็ใช้หลักการบวกที่เรียนมาช่ำชองมากๆเนอะก็คืออะไรลูกสิบสี่เป็นจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะก็คือให้หาค่าสมบูรณ์ก่อนค่าสมบูรณ์ของสิบสี่มีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก ถอดออกมาค่าสมบูรณ์ไม่ว่าข้างในภายในใต้สมบูรณ์จะเป็นบวกหรือลบถอดออกมาได้เป็นบวกเสมอก็ได้เป็นสิบสี่ต่อมาค่าสมบูรณ์ของลบสี่สิบเอ็ดถอดออกมาได้เป็นเท่าไหร่ลูกสี่สิบเอ็ดเป็นบวกสิบเอ็ดหมดเนาะจากนั้นจับค่าสมบูรณ์ที่เราหามาได้มาลบกันแต่เราต้องเอาตัวมากลบตัวน้อยสี่สิบเอ็ดลบสิบสี่เหลือเท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะตอบเครื่องหมายบวกหรือลบไปดูค่าสมบูรณ์ระหว่างสิบสี่กับสี่สิบเอ็ดอันไหนมากกว่ากัน สี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะเพราะนั้นก็ไปดูว่าภายในค่าสมบูรณ์ของสี่สิบเอ็ดเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบเต็มอะไรมีเครื่องหมายเนี่ยเต็มลบเพราะฉะนั้นเวลาคำตอบเราก็จะตอบติดอะไรลูกติดลบก็คือจะตอบลบยี่สิบเจ็ดนั่นเอง ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อเนาะเมื่อกี้เป็นการลบจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกต่อมานะคะเราจะเป็นการลบจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันดีกว่าเนาะข้อแรกบอกว่าอะไรลูกลบสามลบด้วยลบสองนะคะถ้าเป็นแบบนี้อ่าเพราะนั้นสังเกตไหมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางจากลบเปลี่ยนเป็นบวกมันก็จะเป็นอะไรลูกลบสามเปลี่ยนตรงกลางเปลี่ยนเป็นบวกบวกด้วยจำนวนตรงข้ามนะคะเราก็มาดูว่าจำนวนตรงข้ามของลบสองอ่ะเดี๋ยวครูเขียนให้เนาะจำนวน เดี๋ยวนะจำนวนพี่ครูขอเขียนย่อเป็นจอนอเนาะจำนวนตรงข้าม ของ ลบสองมีค่าเป็นเท่าไหร่ลูกตรงข้ามของจำนวนเต็มลบต้องเป็นเต็มบวกเพราะนั้นก็เป็นสองเพราะนั้นครูก็จะบอกว่าอะไรลูกลบสามบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบสองก็คือสองนั่นเองอ่าจากนั้นหลักการอะไรใช้หลักการอะไรต่อเห็นไหมหลักการบวกที่เราเรียนไปสามกรณีใช่ไหมแต่มันมีจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกต้องใช้กรณีที่สามก็คือให้หาค่าสมบูรณ์ของแต่ละค่ามาเนาะอ่าเราก็มาหาก่อนลบสามค่าสมบูรณ์ของลบสามเท่าไหร่ลูกได้ถอดออกมาได้สามเสมอเอ้ยได้บวกเสมอใช่ไหมก็คือสามต่อมาค่าสมบูรณ์ของสองได้เท่าไหร่คะได้เป็นสองเห็นไหมจากนั้นนำเลขสองตัวมาลบกันโดยเอาตัวมากลบตัวน้อยก็จะได้เป็นสามลบสองเท่ากับเท่าไหร่หนึ่ง แต่เราจะบอกเราจะตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือลบให้เราไปดูค่าสมบูรณ์ระหว่างสามกับสองอันไหนมากกว่าก็คือสามเพราะฉะนั้นเข้าไปดูในนี้ในค่าสมบูรณ์เราเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบลูกเต็มลบเพราะฉะนั้นค่าที่เราตอบก็ต้องเป็นติดอะไรคะติดลบก็คือลบอะไรลูกลบหนึ่งนั่นเองเห็นไหมถ้าใครยังงงหรือสงสัยไปดูข้อสองกันเลย ข้อสองเห็นปะอันนี้จะเป็นเต็มลบลบด้วยเต็มลบเห็นปะเพราะฉะนั้นพี่จะเปลี่ยนการลบตรงนี้ให้เป็นบวกใช่ไหมลูกถ้าเปลี่ยนให้เป็นบวกหมายความว่าอะไรก็จะได้เป็นลบสิบ บวกกับอ่าเราก็จะต้องมาเปลี่ยนจำนวนตรงข้ามตรงนี้ใช่ไหมจำนวนตรงข้ามจำนวนเต็มลบของลบสิบเจ็ดก็คืออะไรบวกอะไรลูกบวกสิบเจ็ดนั่นเองทันปะอันนี้คือจำนวนตรงข้ามโอเคไหมอ่าจำนวนตรงข้ามของลบสิบเจ็ดก็คือสิบเจ็ดนะคะจากนั้นหลักการบวกเหมือนเดิมเลยเนี่ยเราไปหาค่าสมบูรณ์ก่อนใช่ไหมเพราะมันมีลบอันนึงบวกอันนึงใช่ไหมคะก็หาค่าสมบูรณ์ของลบสิบมีค่าเท่ากับ สิบค่าสมบูรณ์ของสิบเจ็ดมีค่าเท่ากับสิบเจ็ดใช่ไหมจากนั้นนำสองตัวมาลบกันต้องเอาค่ามากลบค่าน้อยก็เอาค่าสมบูรณ์ที่เราหาได้คือสิบเจ็ดลบสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกเท่ากับเจ็ดใช่ไหมแต่คราวนี้เราไปดูเครื่องหมาย เครื่องหมายเราให้ดูว่าค่าสมบูรณ์อันไหนมากกว่ากันระหว่างสิบกับสิบเจ็ดก็คือสิบเจ็ดเราก็ไปดูภายในค่าสมบูรณ์เป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบเต็มเต็มอะไรเต็มบวกโอเคปะถ้าเต็มบวกเพราะนั้นคำตอบที่เราหาได้เจ็ดเนี่ยต้องมีค่าเป็นบวกหรือลบลูกก็เป็นบวกนั่นเองก็จะเป็นบวกเจ็ดนั่นเองทันไหมคะนักเรียน ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาพบกับโจทย์สุดท้ายกันดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ตัวนี้กันลบยี่สิบสามลบด้วยลบสิบเจ็ดนะคะแล้วก็บวกด้วยลบหกถ้าเจอแบบนี้ สามตัวทำไงครูไอซ์เคยบอกแล้วให้ทำจากซ้ายไปขวานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำจากก้อนนี้ก็คือลบยี่สิบสามลบด้วยลบสิบเจ็ดสังเกตอันนี้มันเป็นการลบที่จำนวนเต็มลบลบด้วยจำนวนเต็มลบใช่ไหมเพราะนั้นเวลาจากลบตัวนี้ถ้าเราทำสองตัวนี้ก่อนใช่ไหมก็จะเปลี่ยนอะไรลูกจากลบเป็นบวกก็จะเป็นลบยี่สิบสามบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบสิบเจ็ดคืออะไรเอ่ยคือสิบเจ็ดนั่นเองก็จะเป็นบวกสิบเจ็ดอ่ะให้เราไปแอบคิดในใจก่อนได้เท่าไหร่ลูกได้เป็น เท่าไหร่ยี่สิบสามลบสิบเจ็ดเราก็ต้องไปคิดข้างนอกใช่ไหมก็คือค่าสมบูรณ์ของลบยี่สิบสามมีค่าเท่ากับอะไรลูกยี่สิบสาม ค่าสมบูรณ์ของสิบเจ็ดมีค่าเท่าไหร่ลูกสิบอะไรคะสิบเจ็ดจากนั้นเอาสองตัวมาทำไมการลบกันโดยเอาตัวมากลบตัวน้อยก็คือยี่สิบสามลบสิบเจ็ดได้เท่าไหร่ได้หกใช่ปะจากนั้นให้ดู เครื่องหมายจะตามค่าสมบูรณ์ที่มากใช่ไหมระหว่างยี่สิบสามกับสิบเจ็ดอันไหนมากกว่ากันยี่สิบสามเพราะฉะนั้นให้ไปดูในค่าสมบูรณ์ค่ะ จำนวนยี่สิบสามเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบลูกเต็มลบใช่ปะเพราะนั้นคำตอบของเราก็จะต้องเป็นติดลบก็เป็นลบหกนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้มาแล้วเป็นเท่าไหร่ลูกลบหกใช่ไหมอ่าจากนั้นเดี๋ยวครูไอซ์ขอเขียนเป็นบรรทัดที่สองเนาะลบหกอ่าตรงนี้เราได้มาเป็นลบหกบวกด้วยลบหกนี่ จำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบหมายความว่าไงเคยเรียนไปแล้วคาบสองสองคาบก่อนหน้านี้ใช่ไหมจำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบก็คือให้นำค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบของทั้งสองมาทำไมกันคะบวกกันแล้วตอบเป็นจำนวนติดลบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะค่าสมบูรณ์ของลบหกคือเท่าไหร่ คือหกใช่ไหมเฮ้ยตัวหลังก็ค่าสมบูรณ์ของลบหกก็คือเท่าไหร่ก็คือหกเช่นกัน อ่าเพราะฉะนั้นนำสองตัวนี้มาทำไมกันเอ่ยครูบอกแล้วถ้าเป็นจำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบก็คือเอามาบวกกันได้เป็นสิบสองแต่ต้องเป็นติดอะไรลูกติดลบเพราะฉะนั้นตอบอะไรคะลบสิบสองนั่นเองแค่นี้ง่ายๆนะคะอืมเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ครูสอนเรื่องจำนวนเต็มลบไปเนาะอ่ะเดี๋ยวครูทวนให้ อืมอยู่ไหนอยู่นี่เนาะก็คือจะมีตัวอะไรลูกตัวตั้งนะคะตัวข้างหน้าจะได้ตัวตั้งลบกับตัวลบนะคะจากนั้นวิธีการลบนะคะก็คือให้เปลี่ยนเครื่องหมายจากลบเปลี่ยนเป็นบวกนะคะและตัวข้างหลังเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้ามของตัวลบนั่นเองหรือ a ลบ b เท่ากับอะไรลูกเปลี่ยนเครื่องหมายลบก็เป็น a บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ b ก็คือลบ b นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูไอซ์ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย